นิทานชายตัดไม้กับเทพารักษ์ วันหนึ่งขณะที่ชายตัดไม้เขาตัดไม้ริมแม่น้ำขวานของเขาเกิดหลุดจากมือและตกลงไปในแม่น้ำลึกเขารู้สึกทุกข์ใจมาก เพราะขวานเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเขาหากไม่มีมันเขาคงไม่สามารถทำงานหาเงินได้ ชายตัดไม้นั่งลงริมแม่น้ำและถอนหายใจด้วยความเศร้าจู่ๆก็ปรากฏเป็นแสงสว่างจากแม่น้ำและมีเทพารักษ์ปรากฏตัวขึ้นเทพารักษ์เห็นความทุกข์ใจของชายตัดไม้จึงถามว่า ท่านทุกข์ใจเรื่องอะไรหรือ ชายตัดไม้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเทพารักษ์ฟังแล้ว ก็รู้สึกสงสารเขาจึงบอกว่าข้าจะช่วยเจ้าเองรอข้าสักครู่ จากนั้นเทพารักษ์ก็ลงไปในแม่น้ำและกลับขึ้นมาพร้อมขวานทองคำเทพารักษ์ถามชายตัดไม้ว่า ขวานทองคำนี้ของเจ้าหรือไม่ ชายตัดไม้มองขวานทองคำแล้วก็ส่ายหัว ไม่ใช่ขอรับขวานทองคำนั้นไม่ใช่ของข้า เทพารักษ์ยิ้มแล้วลงไปในน้ำอีกครั้งครั้งนี้เขานำขวานเงินขึ้นมา ขวานเงินนี้ของเจ้าหรือไม่ เทพารักษ์ถาม ชายตัดไม้ส่ายหัวอีกครั้ง ไม่ใช่ขอรับขวานเงินนั้น ไม่ใช่ของข้าขวานของข้าธรรมดามากกว่านี้ เป็นขวานเหล็กธรรมดาเท่านั้น เทพารักษ์ได้ยินคำตอบเช่นนั้น ก็รู้สึกชื่นชมในความซื่อสัตย์ของชายตัดไม้ เขาจึงลงไปในแม่น้ำอีกครั้ง และนำขวานเหล็กธรรมดาขึ้นมา ขวานนี้ของเจ้าหรือไม่ เทพารักษ์ถามอีกครั้ง ชายตัดไม้ยิ้มและกล่าวว่า ใช่แล้วขอรับ ขวานนี้เป็นของข้าขอบคุณท่านมากที่ช่วยเหลือ เทพารักษ์เห็นความซื่อสัตย์ของชายตัดไม้จึงตอบว่า ด้วยความซื่อสัตย์ของเจ้าข้าขอมอบขวานทองคำและขวานเงินให้เจ้าเป็นของขวัญนอกเหนือจากขวานเหล็กของเจ้า